คุณผู้ชมพาไปดูกันที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังพยายามจะกระชับความสัมพันธ์กับรัสเซีย แต่ดูเหมือนว่าการไปพบปะของผู้นำทั้งสองชาตินี้อาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจผู้นำของสหรัฐค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะก็ได้ไปร่วมหารือกับ ผู้นำของรัสเซียคุณวลาดิเมียร์ปูตินค่ะท่ามกลางเสียงคัดค้านของสหรัฐนายปูตินกล่าวกับนายอาเบะในช่วงเริ่มต้นการประชุมที่เมืองโซชินะคะซึ่งเป็นเมืองตากอากาศริมทะเลดำของญี่ปุ่น บอกว่าไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านของรัสเซียเท่านั้น แต่ว่าเขาเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญมากๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของรัสเซีย แล้วถ้าเกิดดูจากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างจะสั่นคลอนพอสมควร เพราะว่าเคยมีข้อพิพาทกันมาตั้งแต่ช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่าทหารฝั่งโซเวียตเคยเข้าไปยึดเกาะถึง4แห่ง เป็นเกาะทางตอนใต้ของหมู่เกาะคูริลทางญี่ปุ่น เขาเรียกว่า Northern นะคะ Northern Territory ค่ะ ซึ่งเป็นดินแดนทางตอนเหนือด้วย แล้วก็ความตึงเครียดนี้ยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งประเด็นนี้มันก็เลยกลายเป็นตัวขัดขวางทำให้การลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพ ยุติความเป็นปรปักษ์ในสงครามโลกครั้งที่2ไม่สำเร็จแล้วก็ยังกลายเป็นตัวเหนี่ยวรั้งความสัมพันธ์ทางการค้าและการลงทุนด้วย ส่วนเมื่อไม่นานนี้นะคะรัสเซียเขาก็ได้สร้างความขุ่นเคืองกับญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งด้วยการไปสร้างฐานทัพแห่งใหม่อยู่บนเกาะพิพาท2แห่ง แล้วก็ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีดิมิทรี เมเดเวฟก็โหมกระพือความโกรธแค้นอีกครั้งหนึ่งด้วยการเดินทางไปเยือน1ใน2เกาะ แล้วก็มีชาวรัสเซียอาศัยอยู่ประมาณ 19,000 คนเมื่อปีที่ผ่านมา ก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเกิดความไม่พอใจนะคะ ขณะที่ฝั่งของอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซีย และเอกอัครราชทูตประจำกรุงโตเกียว นายอเล็กซานเดอร์ ปานออฟนะคะก็เขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์ Investia เมื่อวันพฤหัสบอกว่าผลการประชุมครั้งนี้อาจจะทำให้ทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศดีขึ้นก็ได้ค่ะ เพราะว่านั่นหมายถึงญี่ปุ่นอาจจะยอมลดลาวาศอกยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรกับรัสเซียค่ะ